โอ้ ใส่ก็บ่หึงหง หางเสือก็แจ้ง เฮ็ดผอมบ่เกิดน้ำงาบ่ เกิดก็น้ำงาข้องดำขึ้นปืนขวยมันบ่
<laughs>
คือเฮ็ดปวกก็น้อย ขาวอากลากก็มึง งามบ่ผักเก่า
บัดทีนี้เป็นจั่งใดคือบ่เกิดแหม
จัก เป็นบท เชื่อเฮ้ยบุกจะสิมือบทก็งามมึง มันเกี่ยวแม่งามมาเบ้ย
แม่น มันเขียวอุ่มลุ่มขึ้นเป็นพุ่ม
แม่งามมันบ่คืนหลายบ่จัดเครือเด้อ
บ่ต้องตัดดอกแม่ ปลูกเป็นเครือเป็นเครือไปเลย
เขาเอามาให้ก็แล้วก็
ปุ่มใส่เลย
บ่ เฮ็ดคู่คือเขาเด้อ
<laughs>
ขุดเป็นหลุม
นาข้าว ข้าวกำลังโตแล้ว อีกรอบหน้าฝนมารอบหน้าก็หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ย
ใครอยู่หรอมัน เขาขึ้นก้อนหญ้าอยู่ เมายา จับน้ำไหลเมาใส่แง่มไป กับบางหันใบไม้มันก็บ่เอางั้ง อัน ใบไม้สมห้องไว้หังมันก็อยู่
แม่น
คนที่มาเด้อมึง แดดอ่อนก็จังสิพาไปล้อมหัว พาสิจักปุ๋ยมาวานหญ้าหำเมื่อยอยู่ แซ่บบ่ป่นให้พอ
แซ่บ
บ่ได้แกงป่นเอา
<laughs>
ก็สิซื้อตลาดก็ได้แกงอยู่หังบ่ฮู้ว่าเขา ไปเอามาแต่ไส
เขาขายแพงโพด
บ่แพง200กว่าบาทอยู่ประมาณ
ฮะ
บ่500 600เลย
อืม
มันลงกับมันหลายอ่ะคุณเขาเอามาก็จงทั้งคุณ ทั้งสามหมอมันเกิดดีกว่าเฮาแบบนี้
ดงระแนง
เขาก็เก็บมาก มันหลายแล้วก็คนก็คือบ่ค่อยซื้อเท่าไหร่หรอก กกกระเดากกนี่บ่จัดจักเทื่อไปมากก็สิใหญ่ขึ้น
<laughs>
เป็นโฮม
อืม
ก็คือบ่จัดว่าสิว่ามันมาเป็นโฮมเอา ง่ายใจหน่อยมาเหน็บไว้นี่ ก็ขึ้นมาไฟใหม่มากต้อง มาใหม่เบิด
<laughs> ตรงนี้เป็นไดน้ำเราทำเป็นแบบอัตโนมัติ ทางด้านโน้นได้ยินเสียงหมักกระดิ่งของช้างน้อย ช้างน้อยกำลังเล็มหญ้า ตรงหาดนี้เนี่ยตรงหาดทรายตรงนี้ปลาเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมาผึ่งตัว เล่นน้ำแล้วขึ้นมาผึ่งตัวเป็นรอยดินอยู่ตรงนั้น
เห็นบ่ยากบบ่
พญากบ
เรื่องปล่อยไว้เสมอเพิ่นมาอีกแล้ว
บ่มาเลยเนี่ยคนบ่ขึ้นมากินนั่นแมงเม่าเลย เห็นแต่อึ่งอ่างตัวหนึ่ง ก็ไผ่แล้วที่ปลูกกันดินพังเวลาน้ำหลากมาน้ำฝนมา กันดินพัง เราปลูกไว้กันดินพัง ตรงนี้ก็เป็นหลุม น้ำเซาะ ต้นแก้วมังกร ถ้าอยู่ร่มมันไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยออกดอกออกลูก ต้นมะขาม พี่ปูให้เลขปูให้เลขปูให้เลข
เออ
<laughs>
มันก็คือเห็ดปวก เกิดก็มันเป็น ปุ่มเป็นปุ่มเนาะ เมายาขาลอย
<laughs> เขาผสมยาแห้งยาจีน
อืมมัน ยาแหนงมันเลยเมา ยาใบมันก็บ่เมา
ผมย่างเบิ่งมันบ่เกิดนี่แม่ทางคู่ ทางคู่ยาวๆมันบ่เกิดไหม
อิหยัง
หน่อไม้
ทั้งคุณนี่
ทางพุ่นก็บ่เกิด ผมย่างเบิ่งมันมีแต่ลำเป่าๆ
ใช่ก็มันเกิดอยู่ด้วยทั้ง
หลวงพี่จะพาเข้าไปดูป่ายูคา ปกติป่ายูคาเห็ดยูคาจะเกิดเยอะ แต่หลวงพี่เข้าไปเดินดูแล้ว มันไม่มี
หลวงพี่ไปหาเห็ด
หลวงพี่ไปหาเก็บเห็ด เห็นอยู่ในคลิปของไม่ไกล เห็นอยู่ในคลิปของไม่ไกลที่เณรน้อย เดินป่า หน้าฝน แล้วก็ มีเห็ดได้เห็ดด้วย เห็นอยู่ในคลิปทางใกล้ๆไม่ไกล เป็นต้นไผ่ที่ปลูกเอาไว้ กันน้ำเซาะ กันน้ำเซาะ กันดินพัง ตรงนี้เป็นทางน้ำเซาะลงมา ทางน้ำเซาะลงมา จากด้านบน ทางโน้นด้านโน้น ปกติจะมีผึ้งมาทำรัง เต็มเลย ก็ไผ่ที่ปลูกไม่ค่อยมีหนามเยอะ ไม่ค่อยมีหนามเยอะ แล้วก็ ผึ้งก็มาอาศัยอยู่เยอะมาก มันบ่ค่อยมีหน่อ อย่างเบิ่งหน่อยมีแต่ลำซื่อ
ฝนสิตกจ้าคุณบ่
สงสัยสิช่วงลาๆนะแม่ช่วงฝนหลายๆ ช่วงเขาเขียว
มันงออีสีมันงออีหยัง มันตายแล้วแม่บ่เห็นหง ยังน้อยดีบ่
น้อยอีหลีแมน
ครับเอามา
สับแบบพี่แจ็ค
ก็ว่างไว้ซะก่อนไงเขาเว้ย
พี่แจ็คแชนแนล จับสับแบบพี่แจ็คแชนแนล กับพี่อีสานบ้านสาวชม ตรงนี้มันแข็งแล้วนะ เราจะเอาขึ้นไปอีกนิดนึง ตรงนี้ก็แข็งแล้ว
บ่แม่น ต่อมันจัง
ตรงนี้ก็แข็งแล้ว แข็งมากเลย โอเค มันแข็งมากๆเลย ได้หนึ่งกระสอบแล้ว ได้หนึ่งกระสอบแล้ว เห็ดอะไรเนาะนี่ เห็ดไตเบีย ได้แล้ว เป็นหน่อไม้ที่เราปลูกเอาไว้ เต็มถุงยางแล้วแป๊บเดียว อันนี้น้อยหนึ่งเอาว่าแมน
อืม มันก็หึง
แบบพี่แจ็คแชนแนล พี่สาวเสริม อีสานบ้านสาวเสริม แล้วก็พี่แซบบ้านๆแล้วก็ คนอื่นๆด้วย
ก็บ่เห็นเหนียวมันแก้วหมากกินอยู่
<laughs> เล่นเล่นเล่นมันนั่น เล่นมันบ่ใสใส่ไปมันก็มืดอือคือเลย อันนี้มันเห็ดอีหยังหลวงพี่ก็ไม่รู้ มันเห็ดไตเบีย เห็ดไตเบียเนี่ย เห็ดไตเบีย สับแบบพี่เนมนอนนา แบบพี่เนมนอนนา แบบพี่มาดามกบ แบบพี่จ๊อบสั่ง ย่างอ้อม กอไผ่กัน
ไม่บอก
บ่มีแม่มันหรอ แต่ตะกี้ไปเอาอยู่หลังโรงเรียนบ้านคำชมพู่เขาเจ้าพากันไปเก็บอยู่หลังโรงเรียน
อิหยัง
อันเฮ็ดอันยูคา
อืม มีปลาลูกค้าบ่
แม่นมีป่ายูคา ผมก็ไปเก็บเอาเก็บเอาทว่าบักหลาย
อืม
<laughs> ตรงนี้เป็นป่ายูคาที่เราปลูกเอาไว้ ปีก่อนๆก็ปลูกมัน แต่ตอนนี้เราปลูกเป็น ยูคา จะได้เป็นแหล่งของอาหาร ทางด้านโน้นก็เป็นไร่ที่เอา อ้อยออกแล้ว เป็นของอีกเจ้านึง ขวบใหม่อึ๊บ อึ๊บโอ้ พาเดินป่า เดินป่าอยู่ใกล้ๆกับบ้านนะ <laughs> ตรงนู้นที่เห็นก็เป็นคอกของช้างน้อย เดินป่า ป่าที่อยู่ ติดกับบ้าน
เฮ็ดอิหยังตัวเห็ดคือเบียร์บ่
เนี่ยตัวเบียร์
ถึงกูฆ่ามันก็บ่เกิดมันเกิดอยู่ไส
<laughs>
อ้อมหัวเฮาเหี่ย น้ำบักจับถึงมาแต่เฮียอีเบิ่ง อ้อมมาคืออ้อมสุดคง
ตรงนี้เป็นนาข้าว นาข้าวที่บ้าน ตรงนั้นก็เป็นถนน ถนนเข้าหมู่บ้าน ถนนเข้าหมู่บ้าน
ที่ได้ว่ามันจะพุ่ง เป็นที่สองอ้อมกระพุ่ง
อือ
มันยุ่งไงไล่อยู่
ใหญ่ไวแหม
กล้วยบ่เห็ดมันแห้งสิไง มันหาหน้าห้านมา ไม่ซักพอได้อันนี้หาโล่งกับบ่ เพราะฉะนั้นที่ไหนมันซักโล่ง ไอ้ที่รักกลางฝาเนี่ยมันก็ไม่โล่ง แม่ซักต้นนี้มันแน่ โอ้หา ละ
อือฮึ
แต่ว่า มันใส่ปลูกกับใส่แรงๆ เกิดคือมันตายเบิด ที่อันที่มันของบ้าง
ตัวใหญ่มัน บ่ฮ้อนแดดบ่นี่ คือขึ้นไปยืนเทอเลย
ของอย่างนั้นสะกดมันแน่เจ้าอ้อมไปหา
แม่มันของอัน มันของถังอัน กระถางอันบักนาว เพิ่งสิปลดให้ เพิ่งสิปลดให้สิปลดให้ มาพี่มาพี่มา ลงบ่ได้เห็นวะมาพี่ มาพี่มาพี่แม่พี่แม่ลงไปนี่ลงไปนี่ ลงไปให้นี่ ลงไป อึ๊บ <laughs> นอนหน่อยวะ
อืม
<laughs>
พ่อระบาดขึ้นเด็กบ่เบิด
หลวงพี่เก็บหน่อไม้ใส่ถุงก่อน
ฮ้อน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 
อ๋อ จับยัดอย่างนี้ <laughs> จับยัดใส่อย่างนี้
โอ้ยบักขาวผ่องจะมันมีความสุข มุดน้ำไม่โดนซ้ำนะ คุณน่ะจะโดนโดนพุ่น ใจเนี้ยขนาดเลยมัน ป่าไม่ใช่ตัวใหญ่ตาย ก้อยไปฝังกินกันแล้วหลายตัว มันตายง่ายเพราะเห็น มันแดดหนังเนาะนี่ก็ตัวแล้วเข้าท้อง
<laughs>
ตัวละ
5-6 กิโล
เบิ่งบักอันนี้มันหมด
ก็จะเอาไปปลูก
ก็หมดโดนค่ะ
ตรงนี้ เป็นหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้ว